มันกันตั้งแต่วันเสาร์อีกแล้วครับสำหรับการแข่งขัน โมโตจีพี สนามที่ เก้า ครับที่มาแข่งขันกันที่สนามมูเจลโลประเทศอิตาลีซึ่งเป็นสนามที่แบบโคตรจะคลาสสิกจริงๆครับสำหรับการแข่งขัน โมโตจีพี พร้อมกันกับสนามนี้ยังเป็นสนามในบ้านของค่ายแดง ducati อีกด้วยล่ะครับสำหรับใครที่ไม่ได้รับชมสดๆนะครับผมคลิปนี้ผมมีรายงานการแข่งขันมาฝากกันครับก่อนไปรับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เก้าสิบสี่ Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม สวัสดีครับอยู่กับผม เก้าสิบสี่ Gaming หากเพื่อนๆคนไหนอยากดูคลิปยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่นให้เสียอารมณ์ต้องนี่เลยครับผมโปรแรง YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาทหรือเดือนละ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถดูกันแบบเพลินๆไม่มีโฆษณาคั่นได้แล้วและพิเศษสุดๆครับผมกับโปร YouTube Premium แบบยาวๆจัดเต็มแบบสองปีก็แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นของดีแบบนี้ครับผมมีจำนวนจำกัดแค่สิบท่านต่อวันถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อไปที่ @doggypm อย่าลืมบอกด้วยนะครับผมว่ามาจากช่อง เก้าสิบสี่ Gaming เพื่อนๆก็จะได้รับบริการแบบสุดพิเศษกันเลยทีเดียวซื้อเหอะซื้อเหอะครับเขาจะได้จ้างผมต่อ เรามาเริ่มต้นกันที่รอบ qualify กันก่อนเลยครับแต่วันนี้ผมขอรายงานเฉพาะแค่รอบ คิว ทู ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับรอบ qualify นะครับเพราะว่าต้องบอกเลยครับว่ามันกันทุกรอบแล้วก็ลุ้นกันทุก sector จริงๆครับสำหรับการ qualify ในสนามนี้ เริ่มต้นมาด้วยการกดเวลาของพวกหัวตารางกันก่อนเลยครับที่จะเป็นทางด้านของอเล็กมาเกสเปิดหัวมาก่อนใครครับตามมาด้วยพี่ชายอย่างมาร์คมาเกสที่ขี่ตามมาแบบติดๆเปิดหัวมาก็เป็นมาร์คมาเกสเลยครับที่ขึ้นมานำอยู่ในอันดับที่หนึ่งด้วยเวลาต่อรอบหนึ่งนาที สี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ศูนย์ วินาทีซึ่งเป็นเวลาต่อรอบที่เร็วกว่าเวลาที่เร็วที่สุดที่คอเก้มาตินได้ทำเอาไว้เมื่อปีที่แล้วครับส่วนอันดับที่สองก็เป็นทางด้านของอเล็กมาเกสครับที่ทำเวลาตามมาอยู่ไม่มากครับแต่ก็ไม่นานครับผมเป็นทางด้านของฟรังโกมอร์เบลลี่ครับที่ทำเวลาขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สองแล้วก็มาโคเบซิกกี้ในอันดับที่สามครับส่วนเจ้าบ้านตัวเต็งอย่างฟรานเชสโกบัญญาก็อยู่ในอันดับที่ห้าครับผมสำหรับรอบแรกหลังจากนั้นในรอบที่สองครับก็เป็นทางด้านของฟรานเชสโกบัญญาครับที่สามารถทำเวลาขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สองด้วยเวลาต่อรอบตามหลังมาร์คมาเกสอยู่เพียงแค่นิดเดียวเองล่ะครับซึ่งในช่วงนี้ก็เริ่มมีนักแข่งเริ่มที่จะกลับเข้า pit เพื่อเตรียมตัวออกมาวิ่งใน run ที่สองกันแล้วล่ะครับในช่วงนี้ หลังจากที่เหลือเวลาการ qualify ไม่ถึงเจ็ดนาทีครับนักแข่งก็เริ่มกลับมาลงวิ่งกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เข้า pit ไปเพื่อดูข้อมูลการขับขี่หรือปรับ setup กันเล็กๆน้อยๆครับรอบแรกของ run ที่สองนี่ต้องมาดูทางด้านของเจ้าเขี้ยวกุดเลยครับผมฟาบิโอกวาตราโรครับที่แกพา เอ็ม วัน ดันโลทำเวลาใน sector ที่สามได้เร็วกว่ามาร์คมาเกสถึง ศูนย์จุดสอง หรือ ศูนย์จุดสาม วินาทีเลยล่ะครับพร้อมกันกับการทำเวลาของบัญญาย่าที่สามารถทำเวลาได้เร็วกว่ามาร์คมาเกสอยู่เช่นกันแต่ก็น่าเสียดายจริงๆล่ะครับเพราะ sector สุดท้ายของสนามเป็นทางตรงที่โคตรจะยาวจริงๆด้วยพละกำลังของยามาฮ่าในตอนนี้ครับทำให้ฟาบิโอกวาตราโรครับขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งได้เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับแล้วก็ต้องโดน ducati เจ้าบ้านของบัญญาย่าครับผมทำเวลาแซงขึ้นมาอยู่ในอันดับที่หนึ่งไปแบบขาดจริงๆล่ะครับด้วยการทำเวลาต่อรอบของบัญญาย่าในเวลาหนึ่งนาที สี่สิบสี่จุดสองสองแปด วินาทีครับ แต่ก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับสำหรับการ qualify ในสนามนี้ สอง คันที่ทำเวลาตามหลังมาอย่างอเล็กมาเกสและก็มาร์คมาเกสครับก็ทำเวลามาได้ดีเช่นกันครับและสุดท้ายครับก็เป็นทางด้านของนักแข่งหลงบ้านอย่างมาร์คมาเกซครับที่ไม่รู้แกนึกว่าสนามนี้เป็นสนามที่สเปนหรือเปล่านะครับผมสามารถทำเวลาเฉือนบัญญาย่าไปได้ในที่สุดครับโดยเวลาต่อรอบหนึ่งนาที สี่สิบสี่จุดหนึ่งหกเก้า วินาทีครับเร็วกว่าบัญญาย่าอยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเก้า วินาทีเท่านั้นเองล่ะครับ ส่วนอันดับที่สามครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยละครับผมก็เป็นทางด้านของอเล็กมาเกสครับที่ทำเวลาห่างจากมาร์คมาเกสเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์แปดสาม วินาทีเท่านั้นครับบอกเลยละครับผมว่าเวลาต่อรอบสูสีกันแบบนี้ครับ sprint race ต้องมันแน่นอน สำหรับอันดับออกสตาร์ทสองแถวแรกก็เป็นดังนี้ครับอันดับที่หนึ่งครับมาร์คมาเกสอันดับสองฟรานเชสโกบาญาย่าครับอันดับที่สามอเล็กมาเกสครับสำหรับแถวแรก แถวที่สองก็จะเป็นอันดับที่สี่ครับฟาบิโอกวาตาราโรครับอันดับห้าฟรังโกมอร์เบเดลี่แล้วก็อันดับที่หกฟาบิโอดิเจนันโตนิโอครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผมในส่วนของช่วง qualify ครับ มาครับผมเรามาต่อกันที่การแข่งขัน sprint race กันต่อเลยครับอย่างที่บอกเลยครับว่าสำหรับสนามนี้อันดับออกตัวนี่ตัวเต็งแชมป์กันทั้งนั้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นมาร์คมาเกซฟรานเชสโกบัญญาย่าหรือจะเป็นอเล็กมาเกซครับที่เวลาต่อรอบในการ qualify นี่เรียกว่าเท่ากันเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับสนามนี้มาครับผมเข้าสู่การแข่งขันกันครับช่วงจังหวะก่อนไฟแดงดับครับพี่มาร์คแกก็ด้านไปเสียสมาธิกับตัวรถทำให้เสียตำแหน่งไปตั้งแต่ในโค้งแรกขณะที่บัญญาย่าครับผมก็ฉวยโอกาสตรงนี้ครับชิงจังหวะ holeshot ได้สำเร็จพร้อมกับอเล็กมาเกซที่ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สองช่วงรอบแรกนี่มีเหตุการณ์ชนกันหลายคันมากเลยครับผมเริ่มต้นด้วยแบรดบินเดอร์ครับที่ล้มจากการประทะกับฟาบิโอดิเจนันโตนิโอครับทำให้ลุงซาโก้เบรกไม่ทันครับจนล้มตามไปอีกหนึ่งคันซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ครับผมทางกรรมการก็ไม่ได้มีบทลงโทษแต่อย่างใดนะครับส่วนทางด้านของเปโดคอสตาก็ล้มลงไปในโค้งที่สิบห้าครับก่อนที่จะจบรอบแรกเช่นกันครับ รอบที่สองนี่แหละครับผมที่แบบโคตรจะเดือดจริงๆครับในขณะที่มาร์คมาเกซครับกลับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สามได้จากการแซงฟาบิโอกวาตราโรพอมาถึงโค้งที่หนึ่งในรอบที่สองครับผมต่างคนก็ต่างไม่ยอมกันเลยแหละครับผมไม่ว่าจะเป็นฟรานเชสโกบัญญาย่าอเล็กมาเกซหรือว่ามาร์คมาเกซครับไหลเข้าโค้งกันแบบเรียงสามกันเลยทีเดียวครับก่อนที่มาร์คมาเกซครับจะขึ้นนำชั่วคราวแต่ก็พากันหลุดโค้งอีกครับจนทำให้บัญญาย่าแซงกลับมาแต่สุดท้ายก็เป็นทางด้านของอเล็กมาเกซครับเป็นฝ่ายที่แซงขึ้นมานำขณะที่มาร์คมาเกซครับก็สามารถแซงบัญญาย่าคืนมาได้ในโค้งที่สี่ครับกลับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สองได้สำเร็จส่วนทางด้านของกลุ่มกลางก็มีศึกแย่งชิงอันดับที่ห้าอย่างเข้มข้นครับผมเป็นทางด้านของฟาบิโอดิเจนันโตนิโอแล้วก็ฟรังโกโมเบเดลี่ครับสองนักบิดจากทีม วี อาร์ สี่สิบหก ที่ประทะกันเองแถมยังมีฟาบิโอกวาดาโรครับผมที่เริ่มจะอาการหนักตามอยู่ด้านหลังก่อนที่เจ้าเคียวกุดของเราครับจะโดนเบซิกกี้แล้วก็ราอูเฟอร์นันเดสแซงไปในที่สุดครับ มาถึงในรอบที่ สี่ ครับ แฟนๆ ของมาร์ค มาร์เกซก็คงเฮกันลั่นล่ะครับผม เมื่อมาร์ค มาร์เกซครับสามารถแซงน้องชายอย่างอเล็ก มาร์เกซได้สำเร็จ พร้อมกับการนำห่างไปประมาณ ศูนย์จุดห้า วินาทีครับ ขณะที่เปโก้บัญญาย่าเริ่มช้าลงอย่างเห็นได้ชัด แต่การแข่งขันก็ยังไม่จบครับ เมื่อเจ้าท็อปกันมาฟริกวิยาเลส พยายามไล่บี้เปโก้ในช่วงท้ายครับ แต่ก็ไม่สามารถแซงได้สำเร็จ ก่อนที่จะจบด้วยระยะห่างจากบัญญาย่าเพียงแค่ ศูนย์จุดสาม วินาทีเท่านั้นเองครับ และท้ายที่สุดครับผม มาร์ค มาร์เกซก็สามารถคว้าชัยชนะจากตำแหน่ง pole position ได้เป็นครั้งที่ หนึ่งร้อย ได้สำเร็จ พร้อมยังคงทำอันดับ หนึ่ง และอันดับ สอง ให้กับตระกูลมาร์เกซที่มูเจโลได้อีกด้วย ส่วนบัญญาย่าก็จบในอันดับที่ สาม ครับ สิ้นสุดสถิติชนะต่อเนื่องในสนามนี้ครับ และวิญญาเลสครับแรงครับ แต่แรงไม่พอที่จะขึ้นโพเดียม จบในอันดับที่ สี่ อย่างน่าพอใจครับ ส่วนทางด้านของฟาบิโอ ดิจานันโตนิโอก็คว้าอันดับที่ ห้า ครับ ตามมาด้วยเบซิกกี้ที่แม้จะโดนชนจนชิ้นส่วน aero หลุดตั้งแต่รอบแรก แต่ก็ยังประคองรถเข้าเส้นชัยในอันดับที่ หก ได้สำเร็จครับ อันดับที่ เจ็ด ก็เป็นฟรังโก มอร์เบเดลี่ครับ อันดับ แปด ราอูล ฟาร์นันเดส ที่สนามนี้สามารถเก็บแต้มใน sprint race ได้เป็นครั้งแรก อันดับ เก้า ครับ เฟมิน อาริแก และอันดับที่ สิบ ฟาบิโอ กวาตาราโรครับ สำหรับการแข่งขัน full race ครับจะทำการแข่งขันกันในวันอาทิตย์นี้เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาบ้านเรานะครับผม เพื่อนๆสามารถรับชมผ่านทางช่องสโปทีวีหรือช่อง ที เอ็น ที Sport นะครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำ สุดท้ายนี้ครับผมก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เก้าสิบสี่ Gaming กันด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ